จายนะคะบอกได้เลยว่ากระจายทั่วองค์กรนะคะอยู่ทุกภาคของประเทศไทยและตอนนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้รู้จักพี่ ท่านหนึ่งค่ะนะคะโหดูภาพ before after เขาสักก่อนนะคะเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะแต่การตลาดแตกของเขานะคะใช้เวลาแค่สิบเดือนค่ะเพื่อนๆนะคะขึ้นสู่ตำแหน่งของ Sapphire Director คิว หนึ่ง ที่มีรายได้เกือบ สองแสน บาทต่อเดือนเนี่ยคงจะไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจนะคะกดเลขแปดนะคะให้กับเฮียหมูนะคะสุธีชาลีวันนะคะให้มาแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะนะเชิญเฮียหมูค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับขอห้าห้าดีกว่าครับ เปิดไฟแล้วครับ โอเคครับผมขออนุญาต share screen นะครับ อยู่ไหนวะ โอเคครับ ไม่มีคำคมมาฝากนะครับมีแต่คำกดดันนะครับเปลี่ยนมาเป็นพลังนะครับ ก่อนอื่นนะครับชื่อสุธีชาลีวันครับกับรหัสคู่นะครับโค้ชดาชาลีวันครับอายุปีนี้ผมสี่สิบห้าขวบนะครับโค้ชดาก็ สี่สิบครับสี่สิบยังแจ๋วอยู่เลยนะครับ ก็มีคำอยู่สามคำเป็นแรงกดดันนะครับทำให้ผมมีวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในการดูแลรูปร่างของตัวเองนะครับก็โค้ชมีส่วนส่วนหนึ่งนะครับแต่คำแรกนะครับที่มาเป็นแรงกดดันและให้ผมมีแรงเปลี่ยนตัวเองมากที่สุดก็คือ ถ้ารีบอร์นมันดีจริงกรุณาช่วยเอาพุง สามีของเธอลงให้ก่อนนะครับให้ได้ก่อนก็คือโค้ชดาเนี่ยปิดลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งแล้วก็จะปิดเรียกว่าต้องการจะซื้อรีบอร์นแล้วแหละแต่มีข้อแม้อยู่ข้อนี้แหละครับโค้ชดาก็รีบโทรหาผมว่า ลูกค้าโทรมาด่า ว่าพุงสามียังใหญ่อยู่ผมกำลังขับรถไปทำงานก็วันนั้นก็ลืมเอสโปรซ่าก็ขับรถกลับมาเพื่อมาเอาเอสโปรซ่านะครับเพื่อตั้งใจที่จะปั้นหุ่นให้มัน ว้าวๆหน่อยนะครับและอีกคำหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่เจอเจ๊อ้ำครั้งแรกนะครับที่งานพี่ตีมาที่งานโคราชนะครับ โค้ชดามันก็มีตังค์นะครับแต่ทำไมมันไม่ผัวมันกินรีบอลวะคือที่จริงอ่ะกินแล้วนะครับที่จริงอ่ะกินแล้วแต่ไม่ค่อยได้ตั้งใจเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นแรงผลักดันอีกหนึ่งแรงอย่างยิ่งขอบคุณเจ๊อ้ำเป็นอย่างยิ่งครับที่ผลักและดันกับคำนี้เลยนะครับและอีกคำหนึ่งมาคุ้นแบบจนชินเลยนะครับเราก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับว่ามันชิน มาตั้งแต่เกิดก็ว่าได้นะครับไอ้อึ่งยืนไอ้อึ่งไข่นะครับอันนี้ก็เป็นคำที่ ที่แรกก็ไม่รู้สึกอะไรจนมาจนนี้เออมันก็เหมือนเหมือนอยู่นะคล้ายๆอยู่นะครับก็คำนี้ครับอึ่งย่างนะครับที่เป็นอาหารพื้นบ้านของเรานะครับ อาชีพหลักจริงๆนะครับก็รับราชการนะครับอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะครับเงินเดือนประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นจริงๆนะครับอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเมื่อหนึ่งธันวาคม ส องพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับใช้เวลา ยี่สิบสี่ ปี นะครับได้เงินเดือนมา สามหมื่น กว่าๆนะครับนานไปแต่รีบอนครับเราเริ่มต้นสิบเดือนตอนนี้ได้เงินเดือนเกือบ สองแสน บาทต่อเดือนนะครับก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับเมื่อวันที่ห้าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากับเงินเดือนที่ ได้ครับประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ แต่มีก็รับราชการมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปีก็เรียกว่าเป็นเรียกสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเอาบำนาญนะครับหรือจะเอาบำเหน็จแต่ผมเลือกบำนาญนะครับดูแล้วชีวิตน่าจะอยู่อีกยาวครับจากเมื่อก่อนที่คิดว่ายังไงผมเคยบอกกับแฟนว่าผมอายุไม่ถึงหกสิบแน่นอนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมนอนดึกนะครับตัดต่อวิดีโอถ่ายรูปต่างๆเนี่ยนอนดึกมากแล้วก็ค่อนข้างจะอ้วนนะครับโรคต่างๆที่เข้ามาผมที่ผมงานผมทำก็คือเกี่ยวกับงานควบคุมโรคต่างๆนะครับโดยโรคที่มีความเสี่ยงทั้งหมดเลยผมต้องไปดูแลไข้เลือดออกหูดับและที่ท้ายก็คือโควิดนะครับทีนี้ผมก็โชคดีครับหรือว่าโชคร้ายก็ไม่รู้ครับอำเภอของผมก็มีผู้ป่วยถึงสี่คนแต่โชคดีที่ก็คือบ้านเดียวมีหลังเดียวไม่สามารถเขาไม่กระจายไปยังบ้านอื่นนะครับตอนเหนื่อยมากนะครับประชาคมหมู่บ้านบล็อกคนบล็อกต่างๆเนี่ยเรียกว่ากลับบ้านกันสองสามทุ่มกันเลยเช้าก็ต้องรีบออกครับ อาชีพครับอาชีพเสริมรายได้หลักครับผมมีมินิมาร์ทอยู่สองสาขานะครับณตอนนี้ครับเมื่อก่อนมีอยู่สี่สาขาเราก็ยุบลงมาเรื่อยๆจนเหลือสองสาขานะครับเมื่อก่อนเนี่ยขายได้วันหนึ่งประมาณวันละสามแสนบาทกำไรก็ค่อนข้างจะดีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะได้วันหนึ่งก็เฉลี่ยก็ประมาณวันละ สามหมื่น ก็พอส่งลูกเรียนอ่าตรงนี้ครับแต่พอมาเจอโควิดครับตอนนี้ครับ สามหมื่น นี่แทบจะ ขายลำบากเหลือเกินนะครับกำไรก็เมื่อก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก ราวๆสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เราสองคนมาคิดดูแล้วค่าแรงเราสองคนไม่เหลือแล้วให้จ่ายค่าลูกน้องแล้วก็ค่าผ่อนธนาคารเพราะเรายังผ่อนตึกอยู่นะครับ ใครเอ่ยที่แนะนำให้ผมได้กินรีบอนเปิดโอกาสได้รู้จักรีบอนก็คือโคดดานะครับภรรยาที่ที่น่ารักนี่นะครับเพราะว่าเขาทานก่อนแล้วก็ได้ผลก่อนก็คือ เราเลยว่าขอเขากินนะครับพูดง่ายๆเนาะเขาได้ผลแล้วเราก็เลยขอเขากินหน่อยครับผม อ่า ขอบคุณนะครับผู้ที่มาสอนงานครับถึงที่เลยครับพี่ตีนะครับพี่รินนะครับพี่หมอกนะครับแล้วก็ป๋าหยัดน้องเปิ้ลนี่เขี่ยวเข็นมาอย่างดีแล้วก็คนที่มาตามให้ทิศทางต่างๆก็คือพี่ปูพี่เอกนะครับที่มาบอกทิศทางให้เราในการขยายงานต่างๆนะครับ เริ่มต้นตอนนี้ก่อนเห็นภาพนี้เราจะตกใจนะครับ น้ำหนักชั่งตอนนั้นคือกล้าชั่งสูงสุดเลยเจ็ดอ่าเจ็ดสิบสี่กิโลนะครับแล้วก็เอวรอบเอวนี่สามสิบสี่นิ้วนะครับรอบอกมันก็ไม่เคยวัดแต่ไม่ถึงไม่ถึงสามสองแน่นอนนะครับในชีวิตผมคิดว่านะ ตอนนี้เป็นภาพที่เราไปเที่ยวกันนะครับก็ค่อนข้างจะดูเป็นหมูสกปรกนะครับเขาตั้งชื่อไว้แล้วก็โพสต์ไว้ในเฟซแล้วก็มันจะมีเตือนผมมาตลอดว่าเนี่ยคือตัวตนของผมที่แท้จริงนะครับ เหตุที่อ้วนครับมือมือกุ้งครับปิ้งย่างนะครับเป็นงานที่ชอบเป็นอะไรที่อ่าถนัดมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะกินอ่ามีเป็นคนดื่มด้วยนะครับเป็นดื่มสปายนะครับเหล้าผมไม่ดื่มนะครับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ถ้ามีก็ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่เอาหมดนะครับ อ่าหลังจากกินเหล้าเสร็จก็จะมีกับข้าวอีกหนึ่งชุดนะครับมันก็เลยอยู่ในสภาพนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือปิดร้านมินิมาร์ทประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็เริ่มจะกินข้าวกันเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ นี่ครับก็ยังอยู่ในดำรงชีวิตอยู่ในสังคมแบบปกติไม่คิดว่าตัวเองขี้เหร่นะครับตอนนั้นแต่ถ้ามาเปรียบเทียบตอนนี้ก็รู้สึกว่า รับตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้มาที่แน่ๆก็คือความดันโลหิตสูงขึ้นมาแล้วนะครับแต่ผมยังไม่รับยานะครับแล้วก็โรคที่ได้รับยาก็คือไอหอบหืดเฉียบพลันนะครับได้ทั้งยาพ่นได้ทั้งยากินนะครับไปหาสาเหตุที่โรงพยาบาลนะครับหมอก็บอกหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรพยายามเป่าปอดหาสาเหตุไม่เจอตรวจเลือดก็จะมีไขมันสูงตลอดนะครับและอาการที่เป็นมากๆก็คือวิงเวียนบ้านหมุนก้มไม่ได้เลยนะครับและโรคที่ตัวก็คือโรคขี้เหร่สรุปแล้วเป็นอ้วนอันตรายนะครับเวลาตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาลนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกไปบอกว่าคุณต้องลดน้ำหนักลดไขมันนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะอ้วนอันตรายครับผม ก็พยายามอยู่ครับพยายามลดด้วยตัวเองอยู่นะครับ เป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับวิ่งไม่ได้วิชาพละนี่ไม่ศูนย์ก็รอนะครับ พยายามวิ่งครับวิ่งไปก็เจ็บไปนะครับวิ่งก็พักนะครับกินยามั่งอะไรมั่งนะครับสุดท้ายก็ตัดสินใจเลิกวิ่งครับเดินครับใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งปีครึ่งก็ลดได้ประมาณนี้นะครับด้วยมีผลิตภัณฑ์เสริมยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ใช้อยู่นะครับตัวอักษรย่อ H นะครับก็คิดว่าตัวเองดีแล้วนะครับดูดีอยู่นะครับแต่มันก็ยังไม่สุดจนมาถ้าเปรียบเทียบกับรีบอนนะครับ ก็คิดว่าตัวเองต้องวิ่งนะครับมันถึงจะลดนะครับถึงจะลงได้น้ำหนักถึงจะลงได้นะครับความอ้วนจะลดลงได้ก็พาโค้ชดาวิ่งนะครับวันหยุดเนี่ยก็จะพาวิ่งสิบหกกิโลก็จะมีทริปออกบ้างยี่สิบสามกิโลก็วิ่งหมดครับวิ่งแทบตายก็ไม่ผอมครับ จนมาครั้งนี้ครับโค้ชดาก็ใช้วิชามานะครับหลอกล่อครับให้ผมเข้าให้ผมส่งไปที่งานอะไรบางอย่างนี่แหละที่แคมป์นะครับดูสังเกตที่มือก็ได้เข้าไปเขาทำมืออ่า Together รีบอลอะไรต่างๆผมทำมือทำไม้ไม่ถูกเลยนะครับก็ ทั้งสองคนทั้งโค้ชดาด้วยนะครับก็เจอป๋าต๋องนะครับเขาตอน after เขาก็เปิดโชว์พุงมาไอ้ยะเขาก็ให้ผมโชว์ด้วยเอาผมก็เปิดโชว์ทั้งๆที่ดูสารรูปอะดูไม่ได้เลยจริงๆนะครับแต่ก็อืมก็เป็นแรงบันดาลใจไหมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จนมาเจองานนี้ครับงานน่าจะเป็นงานแคมป์นะครับเจอน้องๆหนุ่มๆนักธุรกิจของเรานะครับมีหลายๆคนขึ้นบนเวทีนะครับไปพูดโน่นพูดนี่แล้วก็พาทำเล่นพากิจกรรมต่างๆแต่พอมาร่วมช่วงบ่ายนะครับก็จะมีการถอดเสื้อโชว์ซิกแพค ผมก็เห็นเอ้าโอ้โหทำไมสวยงามกันขนาดนี้ซิกแพคน้องๆนักธุรกิจผมก็เลยรู้ว่าผมชอบผู้ชายก็วันนั้นแหละครับผู้ชายมีซิกแพคนะครับผมก็เลยใฝ่ฝันนะครับก็มาคุยกับท่านนี้ครับพี่อาร์ตนะครับบอกว่า ไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องออกกำลังกายเยอะกินกินนอนนอนรีบอนเขาก็ให้นี่เนี่ยผมก็เลยเป็นแรงบันดาลใจมาครับกลับมาผมก็มาฟิตครับเริ่มบึดจำบึดนะครับรองเท้าก็ไม่มีใส่นะครับโค้ชดายังไม่อนุญาตให้ซื้อนะครับ ก็ใช้ดัมเบลอุปกรณ์ผมมีแค่นี้ครับดัมเบลมันจะมีซิกแพคได้ไหมครับ ไม่น่าจะเชื่อนะครับจนโอมาครับโอก็มาแนะนำวิธีการกินต่างๆการออกกำลังกายนะครับก็ผมก็วิ่งตามเก็บเผื่อโอจะทำซิกแพคตกหายนะครับแต่ที่จริงมันไม่เกี่ยวเลยถ้าผมไม่ลงมือทำเองจ้างก็ไม่มีนะครับผมก็นี่ครับเวลาเปิดร้านผมเนี่ยเปิดร้านตีสี่นะครับเมื่อก่อนนะครับประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ ปิดร้านสองทุ่มแล้วก็ไปทำงานเนี่ยจะไม่มีเวลาที่จะฟังลิงก์เลยผมก็อาศัยช่วงที่ผมไปวิ่งนะครับก็นึกออกได้ก็ใส่หูฟังแล้วก็พาพี่ตีไปวิ่งบ่อยๆนะครับก็ฟังวายรีบอนวายตาช่างต่างๆวายไขมันต่างๆเนี่ยครับจนสุดท้ายเนี่ยผมก็มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ดูแลผู้คนได้นะครับไม่ว่าจะยิ่งใหญ่มาจากไหนไม่ว่าจะกี่ร้อยกิโลนะครับมาได้เลยผมดูแลได้หมดนะครับคำนวณโปรตีนต่างๆได้หมดตอนนี้ครับรับได้นะครับ นี่ครับเป็นการฟิตนะครับก็เริ่มจะดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่โค้ชปูบอกว่าถ้าขายแบบเนี้ยมันขายได้ช่วงแรกๆแต่ถ้าอยากเติบโตอยากมีเงินเยอะ ต้องขยายนะครับอันนี้ก็ผลลัพธ์ก็ยังมากันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เชื่อไหมว่าเพื่อนๆครับ การปรากฏตัวของผมแต่ละครั้งเขาเรียกว่าผอมคนเดียวสะเทือนกันทั้งอำเภอและอำเภอข้างเคียงด้วยรวมทั้งข้ามจังหวัดไปเลยผมอยู่โคราชแต่บ้านบ้านเดิมเนี่ยผมอยู่นางรองบุรีรัมย์นะครับผมก็พยายามไปปรากฏตัวเขาก็มีคนเห็นนะครับว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปจริงๆเขาเรียกว่าสะเทือนกันทั้งเมืองเลยนะครับ ผมก็คิดถึงพี่พิธีกรคู่หูผมคนนี้ครับผมก็เลยต้องขยายนะครับพี่นุชนะครับเราดูดีคนเดียวไม่ได้พี่ที่เคารพของเราต้องดูดีด้วยนะครับก่อนนัดกันมานะครับและน้องที่รักของผมนะครับวันนั้นผมนัดมาทั้งหมดสี่คนมาจริงๆสองคนครับน้องเดียวคนนี้ ผลลัพธ์ภายในยี่สิบวันแต่ยังไม่ทำธุรกิจครับส่วนคนนี้ครับ โอ้โหมาด้วยกินข้าวผัดเลยครับมาวันแรกนะข้าวผัดข้าวผัดปูนะครับ คนนี้กูก็ไม่อินครับก็ให้ทำอะไรก็ทำหมดแต่ไม่อินนะครับแต่ให้พาไปไหนมาฟังพี่ตีมาหมดนะครับแต่คือไม่ละความพยายามสุดท้ายเธอก็มีรายได้แล้วก็พาแก๊งแมงกะพรุนของเธอนะครับก็คือเป็นพี่ๆน้องๆที่โรงพยาบาลนะครับก็ชวนมาผมด้วยคนด้วยกันนะครับมาเป็นแก๊งกันเลยตอนนี้ เรียกว่าตลาดแตกกันเลยนะครับมีความมั่นใจเกิดขึ้นว่ามันจะมีสองกลุ่มนะกลุ่มละมันจะกลับไปโยโย่กันไหมมันจะผอมกันได้ไหมแต่สุดท้ายพวกเรายิ่งนับวันยิ่งดูดีกันขึ้นทุกคนทุกคนเลยครับ นี่ครับภาพนี้ก็ประมาณสามเดือนนะครับมีน้องคนหนึ่งถามผมว่าผอมแล้วทำไมยังกินรีบอนอยู่ ผมก็สปอนเซอร์ไปว่าผมไขมันผมยังอยู่ในช่วงอันตราย fat ผมยังอยู่ยี่สิบกว่าๆผมอยากได้ fat ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอยากมีซิกแพคปรากฏว่าคุยไปคุยมาก็ได้ลูกทีมมาอีกคนหนึ่งนะครับชื่อน้องจุนะครับผมก็พยายามฟิตหุ่นดูแลตัวเองเรื่อยๆนะครับก็ fat เคยลดลงไปก็อยู่ประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้ได้ครับตอนนี้ก็สวิงกลับขึ้นมาคืนเพราะว่าการเดินทางการพักผ่อนนะครับ ถ้าเราไม่ถ่ายรูปไว้เปรียบเทียบนะครับอันนี้โค้ชดาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะลดได้ขนาดนี้เข็มขัดลด เข็มขัดอันเดียวกันผมตัดออกไปสี่นิ้วนะครับเข็มขัดเดียวกันนะครับ นี่เลย ยูบอกว่าต้องขยายนะครับเราก็พยายามสอนก็ขยายทีมต่างๆอันนี้ไปที่บ้านพี่นุชนะครับเป็นการจัด House Meeting นะครับเมื่อก่อนเรายังไม่มีโควิดเราเจอกันคุยกันสนุกสนานครับสไตล์พวกเราก็คือคุยกันแบบพี่แบบน้องแบบกันเองนะครับคุยกันสนุกสนานนะครับอ่าเรียกว่าไม่ต้องยกมือครับพูดบางทีก็แข่งกันมาเลยอย่างเงี้ยครับ แต่พอมาช่วงโควิดเราก็ใช้ซูมครับผมก็พยายามศึกษาการใช้ซูมแล้วก็ขยายใช้ซูมจนจนเป็นเรียกว่าได้เลยนะครับนะครับก็ขยายทีมกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ลดไม่ละนะครับไปหลายๆพื้นที่นะครับเราก็จะมีการจัดวาไรตี้ขยี้ไขมันเพราะว่าทีมของเราเนี่ยผลลัพธ์ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะนำสู่สาธารณชนออกมานะครับก็จัดกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผลลัพธ์เยอะมากนะครับ เพื่อนๆนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับถ้าผลลัพธ์ยังไม่ชัดลองใช้รีบอลเปลี่ยนตัวเองครับผมมี อุปกรณ์อยู่ ดัมเบลอยู่อันเดียวนะครับจริงๆแล้วนะครับยังไม่เคยเข้าฟิตเนสเลยสักครั้งเดียว
เดินตามไปอย่าง
เดินตามไปอยากสอนอยู่ท่าเดียวด้วยครับสอนอยู่ท่าเดียวยังไม่สอนท่าอื่นเลยนะครับดัมเบลผมก็ยังมีอยู่อันเดียวนะครับแต่ผมก็เปลี่ยนมาได้ขนาดนี้โดยการพยายามคำนวณสารอาหารคำนวณต่างๆแล้วก็ที่โอมาบอกว่าการกินนะครับกินสารอาหารให้เพียงพอโปรตีนให้ถึงและอย่า เลิกการกินข้าวสำคัญเลยอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นภาพนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วร่างเดิมเนี่ยผมมันร่างไหนกันแน่นะครับสมัยอ้วนๆผมมีร่างนี้อยู่หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ย เริ่มงงวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเราไปวิ่งที่นางรองกันปรากฏว่าก็ บางคนก็ไม่ค่อยทักจนวนรอบกลับมาเรายืนอยู่เฉยๆน้องเขาก็มาทักว่า หนูจำพี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่เปลี่ยนไปมากเหมือนเด็กเลยอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาชมด้วยยังไงแต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจตัวเองว่าผมดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นเยอะเลย ภาพนี้นะครับภาพดีที่สุดนะครับสมัยกล้องดิจิตอลเข้ามาใหม่ๆใช้ Photoshop แต่งแล้วก็บีบภาพให้ดูผอมด้วยนะครับนี่ ทุกอย่างเลยนะครับแต่ภาพอีกขวามือเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาก็มีปรับแสงนิดหน่อยนะครับน้องเก๋ก็ชักขึ้นมาก็ถ่ายมันก็ดูดีแล้วนะครับเผลอๆก็ยังหล่อเลยนะครับ นี่ครับก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีร่างแบบนี้อยู่ในตัวเองได้ด้วยนะครับใกล้เคียงกับอาตองแล้วเนาะรู้สึกอ่าใกล้เคียงแล้วนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เริ่มสบายขึ้นนะครับก็จะมีเราเรียกว่าพาลูกทีมของเรานะครับเขาจะขับรถให้เราพาเราไปให้ คนที่เราไปเขาไปสปอนเซอร์เนี่ยมั่นใจว่านี่แหละตัวจริงตัวเป็นๆเลยเนี่ยเขาเคยอ้วนนะครับแบบนี้นะครับโดยเฉพาะทีมของเราจะมีบุคลากรทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะทั้งพยาบาลทั้งแพทย์นะครับ อ่าอยากให้ทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไปสปอนเซอร์หมอสปอนเซอร์แพทย์ต่างๆไปเถอะครับเพราะเรากินรีบอนก่อนเรารู้เรื่องรีบอนก่อนเขานะครับจริงๆแล้วโภชนาการเนี่ยเขาไม่มีสอนนะครับว่าการหลอกร่างกายยังไงให้ไขไขมันอะไรต่างๆนี่รับรองเลยว่าไปเถอะครับตอนนี้ของเราบุคลากรทางการแพทย์โอ้โหเยอะครับเนี่ยสิ่งที่มหัศจรรย์เข้ามาอีกนะครับที่หลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่อนข้างชัดนะครับ เราอยู่ที่ร้านก็มีลูกค้ามาถึงสองคนนะครับในวันเดียวมาให้วัดค่าร่างกายต่างๆนะครับแล้วก็ปิดรีบอนไปสองเซตซึ่งคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่ติดตามเรามาค่อนข้างจะนานและแต่ยังยังไม่เข้ามาสักทีนะครับสุดท้ายก็อยู่ไม่ไหวแล้วครับเพราะพวกเราเนี่ยดูดีขึ้นทุกวันและยังไม่มีแววว่าจะไปโยโย่มีแต่หล่อขึ้นสวยขึ้นทุกวันครับ หลังจากที่ผมลาออกนะครับงานแรกรอผมอยู่เลยก็คือการเดินทางเชิงท่องเที่ยวหรือท่องเที่ยวทำงานนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนหนักกว่ากันนะครับเพราะก็เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยตรงไหนก็ทำงานได้เช้าก็ถึงพิษณุโลกก็ออกวิ่งออกกำลังกายเสร็จก็คุยกันสปอนเซอร์กันเสร็จก็ตกเย็นก็คุยกับทีมงานได้อีกนะครับไปถึงเชียงรายนะครับเราก็ไปไปสปอนเซอร์ไปคุยทุกอย่างแล้วก็ไปเที่ยวขึ้นดอยไปกินกาแฟไปนอนบนดอยต่างๆอันนี้เรียกว่าได้เลยญาติพี่น้องเข้ามาหาเนี่ย เราก็สปอนเซอร์จนหนาเรียกว่าดูแลด้านสุขภาพเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าการดูแลตรงจุดนี้เฉพาะการลดไขมันเฉพาะรูปร่างแต่พอเรามาศึกษารีบอนจริงๆแล้วเนี่ยมันคือโภชนาการปรับปรุงนะครับปรับสมดุลร่างกายให้เราสามารถหายไปจากโรคเสื่อมต่างๆได้เลยจริงๆด้วยนะครับลองแล้วนะครับลองหลายๆโดยเฉพาะลองกับตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จะมีทีมอ่าไม่ใช่ทีมเนาะน้องโบ๊ทอีกคนหนึ่งเป็นน้องนักวิทยาศาสตร์การแพทย์มีอะไรเนี่ยเราจะคุยกันก่อนเราจะทดลองกันสองคนก่อนแล้วสุดท้ายเราก็จะมาบอกกับทีมอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ครับนี่อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับใช้รีบอนเปลี่ยนชีวิตนะครับจากผีอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนหล่ออย่างนี้ได้นี่สามเดือนเองนะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อที่จริงก็น่าจะพอใจแล้วครับแต่เป้าหมายบอกเอาใหญ่กว่านี้เอาซิกแพคจากคนที่ไม่เคยมีตอนนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับถ้าเรียกว่าถ้าไม่หลุดนะครับบอกเลยว่าแค่เปลี่ยนตัวเองนะครับคำปฏิเสธน้อยลงมากคำปฏิเสธเวลาเราจะไปสปอนเซอร์รีบอนผมเรียกว่า ผมแทบจะเกิน ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะถูกปฏิเสธน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีคนทักเข้ามาแล้วก็จะเราไปนำเสนอขึ้นมาสปอนเซอร์ขึ้นมาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยรับรีบอนผมจนหมดเลยนะครับ เนี่ยซึ่งรีบอนให้หลายอย่างจริงๆครับ ท่องเที่ยวที่ผ่านมานะครับ เซาเขาเรียกอะไรนะซานโตรินีนะครับซานโตรินีเนี่ย ผมเริ่มเข้าใจน้องเบลนะครับพี่โอนะครับพี่วุฒิทำไมเขาถึงถอดเสื้อกันนะครับขนาดผมยังไม่มีซิกแพคเลยนะผมยังสะออนตัวเองนะครับก็คือถอดกระจกออกเปิดกระจกเนี่ยเห็นตัวเองก็ยังถอดถ่ายรูปไว้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ผ่านเซาแอปอีกทั้งหมดสี่รหัสนะครับก็พาพ่อตาไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับพ่อดมนะครับเป็นพ่อของคุดดานะครับเราผ่านทั้งสี่คนนะครับแล้วก็เมเล็กด้วยนะครับเราจะไปดูชิงโตด้วยกันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ แสงเหนือครับ ตั้งใจอยากไปมากเลยโค้ชดาไม่ไปไม่เป็นไรครับผมขอไปคนเดียวก็ได้ครับโค้ชดาบอกจะสละที่ได้ผมไปแต่ผมก็จะพยายามให้โค้ชดาไปด้วยเลยนะครับก็นะครับเต็มที่นะครับเป็นเป้าหมายนะครับสุดยอดเลยครับเพื่อนๆครับนี่คือครับสุดยอดของเราคือการ ถ่ายพรีเวดดิ้งจริงๆเรายังไม่ได้แต่งงานกันนะครับเป็นการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวก็คงจะหาฤกษ์หายามตอนนี้เราอยู่ในช่วงดูใจกันอยู่นะครับพี่น้องครับ ต้องขอบคุณพี่วันเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้ เรามีสินค้าดีๆนะครับทั้งดูแลรูปร่างและก็สุขภาพนะครับขอบคุณโค้ชดานะครับที่ให้โอกาสได้กินรีบอลนะครับแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินต่างๆส่งลูกเรียนต่างๆได้นะครับขอบคุณนะครับทีม Together นะครับของเราด้วยนะครับทุกคนเลยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กันมานะครับขอบคุณทีมบ้านสวนสวยพี่นุชทีมโค้ชดา Channel ด้วยนะครับนะครับ เป้าหมายครับจะก็คงจะ ตามพี่เอกไปจิบไวน์บนเครื่องบินต่อนี่ครับตอนนั้นชอบมากนะครับไปที่ลอนดอนนะครับเหลืออีกลอนลอนดอนที่จะตามพี่เอกไปแต่ถ้าได้เงินเท่าพี่ตีเราก็ก็ยินดีครับก็อยากจะเอาอยู่นะครับสุดท้ายก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ